สวัสดีครับพี่น้องมาต่อกันเนาะอันนี้เขาขึ้นมา ทางเทิงเนาะทางเทิงที่เป็นเขา ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนิดนึงเนาะ
ทางทางไปพระใหญ่
อ๋อเดี๋ยวเขาค่อยไปเนาะเดี๋ยวขึ้นมานี่ก่อน
น่าจะสูงนะพระใหญ่
เออสูงก็สูงพูนนี้เออว่าแล้วก็ขึ้นเทิงๆยังไง
เพิ่นปิดไว้
ฮะ
อันนี้เพิ่นปิดไปทั้งคน
เออไปทางนี้เนาะ อันอันตรงนี้เพิ่นปิดไว้พี่น้อง อาจจะเข้าได้อยู่แหละ แต่ว่า กรุณาเปิด
ไปเจ้าพระท่านไปเจ้าพระท่านได้เปิด
เออเขายังไม่เปิดเนาะให้มันมาถึงเวลา
มาต่อต่อคน
เสาร์อยู่เข้ามาแต่เสาร์เนาะมันตอนนี้ประมาณเก้าโมง สามโมงเสาร์ครับพี่น้อง
กรุณาเปิดเพิ่งจะให้เปิดเอา
อ่าเพิ่นให้เปิดเองนั่นแหละแต่ว่าเขายังไม่เข้า อาจจะลงมาเข้าก็ได้แล้วอันนี้เป็นทางขึ้นเนาะ
ขึ้นไปหาพระใหญ่
ขึ้นไปหาพระใหญ่พระใหญ่สีทั้งเทิงหมดครับพี่น้อง
ให้มันยอดเขา
เออยอดเขา อันนี้ วัดเขาบันไดอิฐเนาะ
แมน
วัดเขาบันไดอิฐ ครับพี่โชเฟอร์กับพี่ กระต่ายนำทาง เขายางตามหลังครับพี่น้องเริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้วครับ ไอ้ก็มี บรรยากาศ
อย่าลืมบันทึกด้วยล่ะ
อ่าบ่ลืมลืมลืมกับพลาดไปเลย เออ สวยดีอ่ะ
หอบแล้ว
เออเริ่มหอมแล้ว ช่วงนี้บ่ใครฟิตปานใดอ๋อมีไก่พร้อมมีไก่ปลา มาไก่ปลาอยู่
ไก่บ้าน
ไก่ปลาไก่ปลา
ปลาอยู่เสียดิตัวใหญ่
นั่นนี่อยู่ในป่าผมมันไม่ได้อยู่ข้างนอกเด้อ มีไก่ครับไก่ป่า ไปแล้วเห็นคนมาได้แสดงว่าไก่ป่าแท้ แวะไทยแวะไทยไก่ป่าอยู่มักอยู่มักไก่ป่าอยู่ มักมันสีสวยครับพี่น้อง แต่ว่าผมว่าน่าจะมีหลายตัวอยู่ เพราะมันเป็นปลาไงเนาะ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ต้นไม้ต้นไม้ก็ใหญ่ อ้าว เอาแล้ว
พักแล้ว
แนว แนวบ่มักทักทายแล้วครับ เอาเฮาเฮายังไม่เห็นลิงเนี่ยเนาะ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวพี่น้อง เที่ยววัด และจุดหมายของเฮา โครงการหลวง ช่างหัวมัน คือเมื่อยแล้วจะหอบไปหอบบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เอ้าทางรถขึ้นได้เนี่ยพ่อใหญ่ตาย
ขึ้นได้
อ๋อ นี่ครับนักท่องเที่ยวถ่ายอยากมาเนาะเมื่อกี้มันจะขึ้นต่อจาก จากกุฏิเนาะจาก
จากหลังกุฏิ
เออ ศาลากันแล้วกันเพราะว่าหลังไง ขึ้นมานี่ครับพี่น้องทางขึ้นเนาะ แป๊บ ผู้ใดมีรถครับ ขึ้นไปเลยครับทางนี้ แต่ว่าผมจะขึ้นทางรถครับ ถ้ามันไหนพี่น้อง เมื่อย ฮะ รถขึ้นได้ครับรถขึ้นได้ แต่ว่า แต่ว่าก็ต้อง พยายาม ซ่าจังหน่อยเพราะมันเป็นทางโค้งเนาะ ตัวนั้นพอเห็นทางโค้งนิดนึง
ทางขึ้นเขา
เออทางโค้งโค้งแล้วมันขึ้นเขาพร้อมเลย เออ มักแบบนี้อยู่พี่น้องแต่ว่าเมื่อย ข้างล่างเนาะก็จะเห็นวิวข้างล่างหน่อยนึง อ่าของ เมืองเพชรบุรี อ่ะกล้องผมอาจจะบดีนะ ครับพี่น้องกดติดตามฮอดพันหนึ่งครับพันคน สิมีกล้องดีๆครับพี่น้อง มาถ่ายทำ สถานที่ต่างๆให้พี่น้องได้ชม แบบสวยงามเลยครับ อันนี้เขาเอากล้องมือถือธรรมดาราคาหลักพันครับ สองข้างทางก็สิมีต้น กระบองเพชรเนาะ เออพันนี้ก็งามดี พี่น้องอาจจะเป็นชัดปานใด กล้องยังไม่สวยครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าขึ้นชันมากพี่น้องชัน ผู้เฒ่ามีอายุสูง ก็ขึ้นทางนี้มาได้ครับต้องขึ้นทางรถอย่างเดียวเลย เนาะถ้าผู้ใดว่าแข็งแรงแหละ มาครับมา มาได้ครับ เขาบันไดเขาบันไดอิฐอ๋อผมรู้แล้วบันไดอิฐบันไดหิน อ่าหินอีหลีครับพี่น้อง หิน หิน หินจะทางขึ้นขึ้น ทางเข้ามาเนาะทางวัดเนาะ เข้ามาตรงนี้ เป็นทางหินอีหลีครับ อ่าปกติ
ดีก็มีครับทางดีทางดีๆก็มี
อ๋อทางดีก็มีแต่ว่า เขาอยากมาทางบดีเออเขามักแนวบดีวะ อ๋อนี่ครับ เดินตามทางรถมานิดนึงเนาะคันนี้มีบันไดขึ้นตรงๆเลยครับตรงๆเลย เออบันไดประเทศไป
ที่หน้าถนนใหญ่อย่างนี้
เอออยู่หน้าถนนที่รถผ่านนะครับ พี่น้องเอารถจอดไปข้างล่างขึ้นมาก็ได้ครับ
อืม
มาตรง ก็จะมีหม่องพักเมื่อยเนาะ
อ่า
พักเมื่อยจุดชมวิวครับพี่น้อง
เขาไปเข้าไหม
เออจุดชมวิว แต่ว่าตอนนี้ทีมงานเมื่อยว่าท่าน
อ่า
หอบกันหมดแล้ว
ถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่ง
เออ
ภาพชมวิว
ก็จะมีพระพุทธรูปเนาะ ไปสักการะบูชาขอพรเนาะ
นี่เลยครับ
ผมขออนุญาตขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้ครับมันสูงหน่อยนึง อ่า ถ้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งวิวแต่ว่าแสงมันจะสะท้อนหน่อยนึง อ๋อวิวอันนั้นเป็นหมู่บ้านจัดสรรหมู่จะหมู่บ้านอย่างเนาะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องกัน โบสถ์น่ะคือโบสถ์โบสถ์เมียหลวงกับเมียน้อยนะครับ
โบสถ์ อ๋อมีหลวงก็มีหน่อยใน
เบิ่งเบิ่งสังเกตเจดีย์นะครับว่า
ตรงกลาง
เพิ่นเพิ่นลำเอียงไปทางไหนเป็น
อ๋อ
โบสถ์หลัง
อ๋อ
หลังด้านหน้าคือโบสถ์เมียเมียหลวง
มีแม่หลวง ด้านซ้าย
คือเมียเมียน้อย
อ๋อ
เบิ่งยอดเบิ่งยอดนะครับ
อันเจดีย์ก็หมายถึงว่าผัว
อายุผู้ผู้อยู่ผู้อยู่กลาง
หรือว่าจังไหน เป็นผัว
ผู้อยู่กลาง
เออเอียงไปทางไหน
เออเอียงไปทางเบิ่งยอดนะครับพี่น้อง
เออเออ บ่ต้องอธิบายต่อพี่น้องคิดเอาเองก็แล้วกันเนาะ ว่าโบสถ์
เออ
เอียงไปทางไหนอ่า
ที่ยอดเจดีย์ยอดเจดีย์เอียงไปทางโบสถ์เมียน้อยคือเมียหลวงเบิ่ง
เออ เออ
พี่น้องเบิ่งเอา
ข้างขวาคือโบสถ์เมียหลวง ข้างน้อยคือโบสถ์
ทางซ้าย
เออข้างซ้ายคือโบสถ์เมียน้อย
เออ
เออตรงกลางก็
ยอด ตั้งเกตเบิ่งยอดเจดีย์
เออยอดเจดีย์ตรงกลางหมายถึงอหย่างก็เบิ่งเอา
เออ เอ็นไปทางไหนก็คือทางนั้นแหละครับ
เอ็นไปทางไหนเอ็นทางนั้น ตาม
ใส่นี่คือบ่เห็น
ก็นี่ดิเขาเบิ่งอ่ะมันจะเอียงไปนิดนึง เอียงไปทางไหนนะเบิ่งเอา
เออพี่น้องเบิ่งเอา
เออ บรรยากาศเนาะมื้อนี้แดดจัดครับแต่ว่าภาพก็อาจจะดีหรือบ่ดี ถ้ามันย้อนแสงอาจจะบ่ดี เอ่อถ้ามันบ่ย้อนแสงก็ถือว่าแสง
แต่ว่าบรรยากาศ
แสงธรรมชาติซอยเฮาในการถ่ายทำครับพี่น้อง
ธรรมชาติ สุดยอด
เอออันนี้ก็
บรรยากาศสุดยอด
บรรยากาศดี เนาะ ถ้าหนาวอีกนิดนึงมีหมอกลงสวย
มีมีหมอกขนาดขนาดนี้เก้าโมงยังมีหมอกเลย
เออ แต่ว่าแต่ว่าหมองเขาสิไปอยู่หม้องไหนพี่
ไป
ไปอีกเนาะแต่ว่าตรงนี้เฮาเฮายังเลี้ยวบ่เห็น
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของ
เออขอคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ
เอ่อ
ขอคลิปนี้ไปต่อพี่น้องข้างบนจะเป็น
อะไร
พระพระใหญ่เนาะพระใหญ่ อ่า พอดีมากับเจ้าของสถานที่พี่น้อง เออเพิ่นก็บ่เคยมาดอก แต่ว่ามื้อนี้พามาแวะกราบหลวงพ่อแดงเนาะ กราบหลวงพ่อแดง พระ พระเจจิเนาะเจจิอาจารย์ดัง ในยุคสงครามอินโด แม่นบ่พ่อใหญ่
เพิ่นแอบแล้วเพิ่นแอบแล้ว
เนาะ เออ ไม่หยัง งูเหรอ อ๋อ มันจะมีลิงครับมีลิงพี่น้องมาเที่ยวก็ระวังนิดนึงเนาะ มันบ่ดูดอกใช่ล่ะไปทางไหนล่ะ อ๋อ เราก็ย่านคนคือกัน แต่ว่าแต่ผมว่ายัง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 สู่ทางทั้งอันยังก่อ ทั้งอันยังก่อที่เขาไปอ่ะเมืองลพบุรีเมืองลิงเนาะ เอออันนั้นให้อีหลีอัน ให้
นี่มาทักเลยนี่
มันจะหยาดของข่อยบ่ล่ะ ทรงคืออยู่นี่
ญาติพ่อบ่
มาแล้วครับ หมู หมู หมูลมโลก หมูลมโลกเป็นลิงครับ แต่ว่า เขามาถึงที่ประดิษฐาน หลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะ หลวงพ่อองค์ใหญ่ ห้องนี้เขาขึ้นมาทางนี้ครับพี่น้อง กับบันไดหลายขันนำบ่ได้ผมก็นำบ่ได้ขึ้น ว่าเท่าไหร่แล้ว เว้ย มันสิบ่โดดใส่เฮาเหรอเอาไปแล้วพี่น้อง เราก็อย่างคนคือกัน เนาะย่านคนเพื่อน แต่ว่า ผมว่าน่ามีซื้อพร้อมนั้นน่ะ เออเพิ่นอาจจะฉีดยานะเพราะว่ามันมัน
เออไม่ซื้อ
พี่น้องสังเกตว่ามีมีจะมี
ไม่ซื้ออยู่นะ
มีมีมีอ๋อหอย มาไปก่อนเลย ให้อธิบายเนี่ยนะอีพ่อใหญ่ ให้อธิบายในว่าเจ้ามีหยัง มีมีทะเบียนครับพี่น้องลงทะเบียน อาจจะเป็นยาคุมกำเนิดเนาะ
เออ อยู่หน้าอก โมเมนเลขงวดนี้บ่
เออค่ะเอาลูกวันนี้กับงวดนี้เอาสู้มาพี่น้องมึงกันอ่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วโอ้ย
คันว่าเลขหนึ่ง
ฝุ่นตัวหนึ่ง
บ่ให้สงสัยต้องมีของไหวพี่น้อง
ฝุ่นมายืนรับแขกอยู่
ไหว อันนี้บ่หนี้ดอกเนี่ย <laughs> อันนี้บ่หนี้เฮาหรอก ตัวที่ตัวที่เฮาพออยู่ข้างล่าง เนาะ เออเพิ่นบ่ย่านคน อันนี้ก็สิมีเจดีย์พี่น้อง เดี๋ยวผมขอ พาพี่น้องเบิ่งเจดีย์ก่อน เนาะ เจดีย์เนาะ อันนี้ที่เพิ่นสิมี ที่ใส่รองเท้าขึ้นบนได้เนาะ ขอบคุณครับ อันนี้เพิ่นให้ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เนาะ เราก็จะมาเบิ่งวิว ส่วนทีมงานก็เข้าไปไหว้ หลวงพ่อ หลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะ แต่ว่าเรา ชมด้านนอกก่อนครับ ด้านนอกเนาะเขาจะมีเจดีย์ เจดีย์เก่าๆน่าจะสร้างแต่สมัย อ่า หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่เนาะ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าคนที่ให้ข้อมูล ก็ยัง ยังบ่ ยังบ่รู้ลึกซึ้งขนาดนั้นครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาแบบ อ่าอาจสิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับ อ่า ตรงนั้นน่ะครับตรงที่เรามองเห็นพูนครับ น่าจะเป็นเขาย่อย ที่เราผ่านมื้อเช้านี่นะ ผ่านแวะแวะตลาดมื้อเช้านะครับเป็นเป็นเขาลูกใหญ่ๆเนาะเรามองเห็นนะครับตอนนี้ มองเห็นอยู่ บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเห็นแสงบ่ แสงมันหย่อนเนาะแสงมันหย่อนมีเจดีย์องค์ใหญ่ครับคุณกลับกลับมาตรงนี้นะพี่น้องเนาะ อ่ามามาวัด วัดบันไดอิฐครับพี่น้อง วัดบันไดอิฐอ่า อันนี้คือจะเป็นเขาจะมองเห็นหลวงหลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับพี่น้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนาะ เดี๋ยวเขาค่อยขึ้นไปข้าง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 บนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งข้างนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องภาคไปสลับไปสลับบ้างสิเถอะครับ อันนี้ เนาะพี่น้อง โอ้เสียงลิงพี่น้องเสียงลิง เสียงลิงมันอะไรกัน เออ ก็ผมว่าวิวอะดีครับพี่น้องดี สวยนะ แต่ว่า ผมแต่ว่ามันเข้ามา หน้านี้มันใบไม้ยังบ่เขียวแต่ว่าก็ สวยระดับหนึ่งอะครับพี่น้อง เนาะสวยระดับหนึ่งสำหรับ ผู้อยากท่องเที่ยวเนาะ ท่องเที่ยวอยากชมบรรยากาศสีเขียวๆก็มาหน้าหน้าฝนจักหน่อยอันนี้ก็ประมาณปลายฝนแล้วเนาะปลายฝนเราแล้ว อันนี้พี่น้องก็ระวังลิงนิดหน่อยนะครับ อ่าแต่ว่าส่วนมากเพิ่นย้านคนดอก บ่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 ดื้อบ่ดื้อเหมือน บ่ดื้อเหมือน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 ทางอื่นครับบ่ดื้อ มีมีหลายครับมีลิงหลาย ผมสังเกตได้หลายแต่ว่าเลาบ่ดื้อเนาะ เลาบ่ค่อยดื้อปานใด เออ ผมว่าหมานี่น่าสิย้านลิง <laughs> ผมว่านะมันมีหลายตัวครับหลายหลายหลายเพิ่นมีหลายตัว อันนี้อันนี้ทางนี้น่าสิเป็นทางลงเนาะผมคิดว่าทางลงแหละ อันนี้เนาะ อันนี้เราสิเข้าไปใน ที่ตั้งของหลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะ หลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะถอดรองเท้ากันครับ เข้ามาแล้วแต่ว่าทีมงานไปรอข้างบนแล้วครับ อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ สะอาดดีนะครับนี่ ข้างล่างน่าจะเป็นข้างล่างเขายังบ่เข้าเบิ่งเนาะนะครับบ่ยังบ่เว้าถึงพี่น้อง ยังบ่เว้าถึงอันนี้บันไดมันจะมีบันไดขึ้นมานิดนึง เอามา เอ่อ ถ้าผมมองเบิ่ง รูปทรงลักษณะเหมือนคล้ายๆกับ เอ่อ วัด วัดภูเขาทอง เนาะ วัดภูเขาทองแต่ว่าภูเขาทองบนดาดฟ้านี่ที่ที่ตั้งรูปเจดีย์องค์ใหญ่นี่นะ เพิ่นสิบ่มี เพิ่นสิมีราวกั้นอยู่แต่ว่าหากเป็น เป็นราวกั้นทรงโบราณเนาะ ทรงโบราณตามยุคตามสมัยอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดทรงใหม่เนาะทรงใหม่อันนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ สร้างมาใหม่อาจจะบ่แม่น สมัยหลวงพ่อ หลวงพ่อแดงอาจจะเป็น หลวงพ่อองค์ปัจจุบันเนาะ เราก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวค่อยไปถามผู้คนรู้อีกทีนึงอันนี้คือบรรยากาศวิวรอบนอกเนาะ น้องก็อยากให้พี่น้องเห็น วิวรอบนอกของเมืองเพชรบุรีครับ ที่เหลือไปพูนเมืองเพชรบุรีเมืองเมืองต้นตาลนะพี่น้อง เสียแต่ต้นตาลตามทุ่งนาตามพื้นที่ที่เป็นเกษตรเนาะ แม้ว่าพ่อใหญ่ตาส่วนมากพื้นที่เกษตรจะเป็นต้นตาลเนาะ ต้นตาลของเมืองเพชรบุรีที่เพิ่นมี ชื่อเสียง เอ่อทางตันทางด้านต้นตาล ผลิตภัณฑ์จากตาลเนาะ ผลิตภัณฑ์จากตาล แล้วก็ อ่า ว่าจะเป็น น้ำตาลโตนด เนาะ ตาลอีหยังเนี่ยหลายๆอย่างครับ อืมน้ำตาลสดพวกนี้เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งกันโอ้สวยงามครับพี่น้องขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะ เอาขึ้นมาข้างบน สวยงามครับ พี่น้องเบิ่งรอบๆเนาะผมถ่ายรอบๆไปพี่น้องเมืองเพชรบุรีเนาะอันนี้อาจจะบ่อยู่เขาเขาถึงใจกลางเมืองเพชรบุรีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าค่ะก็มีชุมชนทุ่งนา ทุ่งนาก็มีชุมชนก็มี อ่าบ้านจัดสรรก็มีเนาะ อันนี้จะเป็น อ่าเข้ามาข้างในครับพี่น้องหลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะหันหน้าไปทิศตะวันออก อ่าผมก็อยู่ข้าง ข้างหน้าหลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มากครับองค์ใหญ่ เราก็จะใช้เวลาตรงนี้พอสมควรครับแต่ว่าเราจะเดินทางไปต่อ ไปต่ออีกเนาะที่หนึ่งสถานที่เอ่อเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร โครงการหลวงเนาะ พี่น้องก็ขึ้นมากราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ได้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปกราบใต้ใต้ใต้ฐาน หลวงพ่อองค์ใหญ่ เมื่อกี้เขาข้างในเราเมื่อกี้นี่ฮะ
นี่นี่นี่
อ๋อเพิ่นถ้าถ้าถ้ามีคนหลายเพิ่นก็จะปิดไว้พี่น้อง
อันย่านลิงเขาก็เลยปิดไว้
เออ ลิงลิงมันเข้าเวลาเฮาเนี่ยเฮาก็ออกมาเฮาก็ปิดนะฮะลิงมันได้เข้าไปขี่ไปเหี่ยวนะพี่น้อง ประตูเปิดของในครับ อ่าเวลานั้นเฮาก็ปิดนิดนึง เดี๋ยวลิงตามหลังเข้ามาอ่า เฮากลับใต้ฐานหลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะ กับหลวงพ่อองค์ใหญ่ ตั้งไว้กับหลวงพ่อก่อนแป๊บนึง ครับเสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วกราบหลวงพ่อ ไงข้างบนมันจะเป็นฐานตั้งหลวงพ่อข้างล่างนะพี่น้อง พระกราบเรา
อะไร
อ่า
อ่าบอกพี่น้องฟังนี่เป็นพระ พระนครคีรีเป็นราชวังของรัชกาล
เหรอเมื่อกี้ผมอธิบายไปผมนึกว่าเขาย่อยบ่แม่นบ่
บ่
บ่แม่นเขาย่อยพี่น้อยพระนครคีรี
เป็น
เป็น
เป็นเป็น เอ่อเขาเรียกยังไง เป็นราชวังของรัชกาลที่สี่
เป็นราชวังของรัชกาลที่ที่สี่นะครับเขานู้นครับพี่น้อง
อืม อันผาทั้งหุ่น
เออเขาฟังฟังซ้ายมือเนาะ
อันมียอด
มียอดนั่นเป็น
เป็นสัญลักษณ์ของ
สัญลักษณ์ของ
จังหวัดเพชรบุรี
อ๋อเป็นถ้ามียอดนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเพชรบุรี
อืม
ถ้าซ้ายจะเป็นวังรัชกาลที่สี่
อ่า
อ่าเนาะ
ของรัชกาลที่สี่
วังที่
อันนั้นมองเจดีย์นั้นเป็นเป็นวัดที่สร้างพร้อมกันกับพระราชวัง
อ๋อพระราชวังเนาะของรัชกาลที่สี่เนาะในสมัยนั้นน่ะ เออมาเนี่ยเขาก็รู้เรื่องราวของเพชรบุรีเนาะพี่เนาะในพอสมควร อ่า ไปเข้าไปต่อ ก็จะได้กลับหรอกลับลงไปหารถเนาะ
อ่าครับไปนี่ไปนี่ไปจังหัวมา
เออวันนี้เขาก็สิไปพูนพี่น้อง เดินทางไป
การ
โครงการหลวงเนาะ วันนี้เขาก็ใช้เวลาอยู่กับวัดนี่ ประมาณ น่าจะสามสิบนาทีนะผมว่านะ
ประมาณ
ไอ้ทางลงครับพี่น้อง ทางลงเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรีวิวไปเรื่อยๆเนาะ หาพี่น้องอยากเบิ่ง เออว่าสถานที่ต่างๆมีของเที่ยวอ๋อเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมี รองเท้าสำรองเนาะ
อ่า
ผู้ใดย่างกระดัก กระดักเท้าจักหน่อยเนาะ ก็ใส่เปลี่ยนรองเท้าได้ผมย่างตีนเปล่าครับพี่น้อง อันนี้ทางลงเนาะแต่ว่าเวลาขึ้นเวลาลง เขากะ ปิดประตูนิดนึงครับพี่น้องเวลาเข้าออกเนาะเพราะว่าลิงมันจะเข้ามา อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าข้างในเนาะรีวิวพี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตขอกราบพี่น้องกราบอีกมาแล้วก็ ให้ครบเถอะ พี่น้องเนาะ มาแล้วก็ ถือโอกาสใส่โอกาสให้เต็มที่
เป็นแข็งไงผมไม่บอก
อ๋อจะมีตัวตัวขายันอยู่ฮะขายันปิดอัตโนมัติเนาะ เออ
เลยเหนียวหน่อย
พี่น้องบ่บ่ล็อกก่อนก็ได้พี่น้องมันจะมีขายันส่ง
ย่านม้าเขา
ปิดป้องกันหมาเข้าพร้อม
ม้าลิงเงิน
ลิงพร้อมครับสมัครกับลิงแหละระวังลิงหมาก็ บ่ได้ใครดื้อปานใดดอกอยู่ในวัดนอนดีปะเนี่ย ว่าแต่เพิ่นกินอิ่มครับ บ่ไปไส
นอนสบายเลยนะ
เขาลงไหนลงทางเก่าบ่ ลง
ลงบันไดลงบันได
เออลงบันไดคือเก่าเนาะ
ทางไหม
มีทางลงพี่น้องลงหม่องเก่าขึ้นหม่องเก่าพี่น้องอยากลงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ
เป็นบอกทำไมไม่เอารถขึ้นมากัน
เหรอ เอานี่แหละแบบ สไตล์ลุยๆอ่ะ
ธรรมชาติ
เออย่างออกกำลังกายเนี่ย เขาอยู่แต่เฮ็ดงานอยู่กับงานกับการหลายเกินไปพี่น้องบ่มีเวลาออกกำลังกายเขาก็ถือโอกาสมาเที่ยวจังซี่ครับพี่น้อง ออกกำลังกายขึ้นเขาขึ้นบันได ออกกำลังกายได้เมื่อยย่อยเนาะพี่น้องหัวใจเต้นเท่าไหร่นะประมาณนี้เนาะ หัวใจเต้นประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าเนาะ บ่ใครนาฬิกาผมก็บ่ใครอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดพี่น้อง เออ แต่อยู่ปกติก็อยู่ ระบบหัวใจผมมันต่ำหน่อยนึงชีพจรเต้นต่ำ
ไม่ใช่สายลงมาแล้วมั้ง
ลงแล้ว ลงไปแล้ว
เพิ่นเพิ่นลงแล้วบ่ฮะ
ลงไปแล้ว
เออโชเฟอร์ครับโชเฟอร์ ขาดโชเฟอร์บ่ได้ไปไสบ่บ่ถึกแล้วมื้อนี้ ถึกอยู่ <laughs> แต่ว่ารถพาไป อันนี้ก็เป็นขาลงพี่น้อง ชันหน่อยนึงระวังนิดนึงครับ แต่ว่าบ่ถึง บ่ถึงกับแออัดเนาะ ถ้าเฮาอยู่ในเมืองเนี่ยคนสิหลายเนาะมันสิแออัดหน่อยนึงเนาะ เมื่อกี้เฮามาทางนี้ครับพี่น้องย่างแบบทางธรรมชาติอันนี้ขาลงเฮาลงทางนี้ก็ได้ครับ ลงนี่ขึ้นทางนี้ก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวจะเอารถขึ้นมาพี่น้องมันจะมีรถรถรถมันขึ้นไปทางนั้นเนาะทางด้านหลังอ่ะรถมันจะไปจอดขึ้นบันไดนิดเดียวพี่น้อง ขึ้นบันไดนิดเดียว ก็ถึงพระ พระพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะพระองค์ใหญ่ที่เขาเจ้าเอิ้นกันว่าพระองค์ใหญ่เนาะแต่ว่าผมบ่รู้จักว่าชื่อ ชื่อตามทางการ ก็บ่เห็นมีติดป้ายบอกเนาะ ใส่แต่ว่าพระองค์ใหญ่ ก็น่าสิองค์ใหญ่แถวนี้ครับ แต่ว่าเขายังแถวแถวปทุมธานีก็ยังมีพระพระหลวงพ่อโตเนาะ หลวงพ่อโต ไปวัดทางพูน ก็สิมีทางโคราชก็สิมี วัดหลวงหลวงพ่อโตคือกันองค์ใหญ่ อันนั้นน่าจะองค์ใหญ่ที่สุดในในประเทศไทย เอาคือซ่าใช่ละบัดนี้ โอ้ ทีมงานเฮาก็
ส้นสูงเนาะ
ทีมงานอ๋อใส่สูงสูง พี่น้องอ่ะใส่ใส่ส้นสูงก็ระวังนิดนึง
คิดว่าสิได้มาปีนเขา
เออ เพิ่นว่าบ่บ่บ่ได้แม่นว่าสิได้พามาปีนเขาว่าซั่นอันไปกับผมมันพาลุยทุกหม่องครับอันมันเป็นลุยๆอ่ะ เพราะเฮาใช้สไตล์ชีวิตบ้านนอกเนาะ บ้านนอกแต่ว่านี่เพิ่นก็บ้านนอกคือกันแต่ว่าเพิ่น มื้อนี้เพิ่นใส่จากส้นสูงจักหน่อยนึงย่างยากจักหน่อยนึงช้า อืม แต่ว่าก็มานำกันครับบ่ทิ่มกัน ท่าเพิ่นจักหน่อยนึง อันนี้ทางลงเนาะพี่น้องขับรถขึ้นมา ก็ขึ้นได้ลงได้ มักแต่บรรยากาศธรรมชาตินี่แหละ
ผมเลย
เออ
ผมเลยคือทางผี
เออทางนั้นแบบว่าอันพวกมักลุยๆน่ะ มักลุยๆ โอ้มีลิงมาต้อนรับพัน แต่ว่าลิงที่นี่เขาเจ้าบ่ดุร้ายนะครับบ่ค่อยดุร้าย ถ้าสังเกตทางอื่นนะเขาขึ้นมาเป็นเปรี้ยวจังซี่นะ มันโดดใส่รถนี่นี่ อันนี้พอเห็นคนเออเอาเขาใกล้แล้ว
บ่ดูหลายดอก
เพิ่น เพิ่นก็สิหลบเฮา ทางลงครับผู้ใดใส่ส้นสูงระวังนิดนึง จับล้าไว้ครับ
ลายอยู่ข้างหลัง
จับผมเออจับผมไว้ครับจับผมไว้ผมก็ล้าคือกัน เมื่อกี้ผมเห็นไก่ป่านะผมอยากถ่ายอยู่ ไปทางไหนเนาะ เพิ่นเลี้ยงไก่ป่าเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นทางพู้นทางไอ้ ทางบ้านเราน่ะเนาะตามวัดต่างๆมันสิมีไก่ป่าหลาย อันนี้ป่าจังซี่นะผมว่านะถ้าเอาไก่ป่ามาลงนะสวยงามมาเลยล่ะ ป่าเพิ่นเป็นตาอยู่ครับ อืมบ่ว่าแต่สัตว์บ่ว่าแต่ไก่ป่าผมเห็นแล้วยังอยากอยู่เลยเนาะ เป็นต้นไม้คล้ายกับต้นข่อยเนาะ ผมเบิ่งว่ามันต้นข่อยแต่ว่าใบใบมันใบใบมันบ่บ่บ่หยาๆแหม ถ้าต้นข่อยสิใบหยาๆ เขาเอิ้นต้นหยังเนาะ
อันนี้ควายไต่นั่นล่ะ
เหรอข่อยแบบข่อยใต้แบบ
ควายไต่
เพิ่นปลูกเองบ่ฮึ เฮ้ยมันเกิดธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติของเขา
เหรอ อ๋อ
ควายไต่มันสิบ่มีขน
เนี่ยเนี่ย อันนี้ผมว่านะอาอาจจะเขาจะไปเฮ็ดไม้ตกแต่งได้เนาะพ่อใหญ่ตายเนาะเอาเฮ็ดดัดเฮ็ดหยังได้นี่
อันควายไต่มันสิบ่มีขนควาย
อืม
อีสานมันสิมีขน
บ้านเฮาเอาไปสีแขวแต่เด็กน้อยเขาจะว่าอยากให้แขวขาวอ่ะ ว่าสีแขวว่าซั่นว้ายปากปากก็ไปหมดก่อนแล้วเนาะ เออ เนี่ยเขาก็ลงมาละ แต่ว่าเขาใช้เวลาอยู่ตรงนี้พอสมควรครับพี่น้อง ก็สิ ได้